เพี้ยน
เพี้ยนครับ
บ่เพี้ยน
บ่เพี้ยนเออ
ว่าหันมัน
ปู่ปู่เพิ่นว่าบ่เพี้ยน
เออ
ว่าหันมือออกมาไปปล่อยออกให้เขาเป็นเจ็ดสองหนึ่งเลย
เออ
โอ
ว่าหัน
้
ครับอืม
บอกใช้บ้านมาเจ็ด
อืม
ที่ปู่ฝันว่าอันได้หนึ่งเก้ารอบที่แล้วแล้ว
สองหนึ่ง งาน
บังไฟขึ้นแม่นบ่มาฝันว่าบังไฟขึ้น
อืม
บานนี้ขึ้นแล้วมันตก
เออ
มันก็เป็นสิบแปดปู่
เออ
ปู่ไปขึ้นสองเก้าว่า
เออ
มันขึ้นแล้วมันตกนะปู่เนาะ
งั้นนี่ จ้า
เมื่อมันออก
มันมัน
ย่ามมือเช้าย่ามมือเช้าก็ ถ้าบอกใช้บ้านเลยบอกใช้บ้านพากันเอาเลยเจ็ดสองหนึ่งนำเลยว่า
อ
โอ
บอกเขาว่า
ืมค้รับ
มือสิออกเนาะบ่ได้มา
มือมันออก
ครับ
ย้ำเนาะมันไก่เนาะ
อืม มันไกล
ตัวตัวตัวนี้จะได้จะจะเปลี่ยนแปลงบ่ครับปู่
พอดี มาเนี่ยก็ได้หายไปเลยสองเจ็ดเก้าท่านกับท่านเลยแบบนี้
เออสองเจ็ดเก้าท่านกับท่านนะครับเด้อ
คิดว่าแม่นครับ
สองเจ็ดเก้ากับหนึ่ง
อืม
อ่า
เก้าเนาะ
เออก็อ่า
จวดจาด
สองเจ็ดเก้า
อ่า
ฟาดบึ้มเลย
คิดว่าแม่น
กับหนึ่งเก้า
ค่ะดวนดวนเลย
เออ ด่วนเลยอืม
ไม่เปลี่ยนตัวนี้ไม่เปลี่ยน
คือคักเลย
อ่า
บ่เปลี่ยนแม่นบ่
ค่ะ
งวดนี้คือคักเลย
คือ
คือ
อันนี้
คักกันบ่โอ
คักเนาะ
มั่นใจมั่น้ใจ
อืม
งวดที่แล้ว
เอาเอาย่ำย่ำให้นี่ไม่ได้ปูอืม
อันบ่ได้บ่ได้มาย้ำปู
หูหูเพื่อนไม่ค่อย
ปูได้เจ็ดสองเนาะบัด
อืมอ๋อ
ต้องพูดแรงๆครับ
มือเลขออกเนาะ
อ๋อ
เนี่ย
ค่ะ
ปูปูย่ำให้ยักเทียเนี่ย
ปูย้ำให้อีกจักรอบนะ
ฮะ
ครับ
ครับผมว่าปูฝันอิหยัง
อย่าเห็นหน้าปูเด้อ
อันนั้นละ อันนั้นละแบบนั้นเลย
เออ
อาจารย์ไปจังได
หูหูหูท่านไม่ค่อยได้ยินต้องพูดแรงๆ
เพิ่นหูบ่ค่อยหู
เออสองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้ากับ
อ่าล่างหนึ่งเก้านะครับเด้อ
ล่างหนึ่งเก้านะครับ
สองเจ็ดเก้าล่างหนึ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ
ล่างหนึ่งเก้าอ่าอ่า
สองเจ็ดเก้า
ครับ
เอาอันนี้
กับหนึ่งเก้า
อ่าที่
ก็เป็น
ปูฝัน
อ่า
แนวทางเนาะ
เนาะครับ
อ่าเป็นแนวทางนะครับเด้อ
ปูเพิ่นบอกแบบด่วนๆบ่เว้า
ด่วนบ่เว้าดูเพิ่นบ่เว้าดู
ด่วนอีหลีครับด่วนผมได้อยู่หาสิบห้าวิครับด่วนอีหลีครับของปู
อืม ได้อยู่
สองเจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้าคันอยากได้ก็เฝ้าซื้อเอาเพิ่นว่า
อืม อืม
เป็นพญานาค
อ่าเพิ่นอ่าครับ ครับ อันเพิ่น ครับ เพิ่นบ่เว้ามากเลยครับเด้ออยู่นี่เพิ่นบ่เว้ามากเพิ่นเว้าคำเดียวเลยครับ
คำเดียวสองสองเจ็ดเก้าเลยเนาะ
สองเจ็ดเก้าล่างหนึ่งเก้าอืมสองเจ็ดเก้าล่างหนึ่งเก้าเพิ่นบ่เว้าดูเพิ่นเอาตัวนี้เลยท่านกับท่านเด้อว่าซั่น
เพิ่นว่าบ่เว้าดูว่าซั่น ไม่เนาะ
บ่ท่านก็แล้วไปว่าซั่นว่าเพิ่นว่านะครับเนาะอืม
สองเจ็ดเก้า ล่างหนึ่งเก้าบ่เว้าดูว่าซั่นปูเพิ่นย้ำเนาะเอาคัก
อ่า อันนี้ก็บรรยากาศ อ่าบรรยากาศนะครับ
เอาคักคักทั่วๆปูปูหาหกค่ะ
อ่าปูปูหาเก้าเห็นบ่ โอ้ปูหาหกครับปูหาหกปูหาหกบอกเลยนะครับเด้ออืม
คือปูหาหกของเฮาเนาะค่ะเนาะ
อ่าปูหาหกเพิ่นบอกแล้วบอกแล้วครับ เต็เอาอ่า ตรงๆเลยครับอืมสองเจ็ดเก้า ล่างหา ล่องล่างหนึ่งเก้านะครับเด้ออันนี้เป็นเป็นปูเพิ่นกำลังสิสร้างครับสิสร้างอ่ะ อืม นี่ครับอ่ากำลังสร้างวัดสร้างว่ากำลัง
เพื่อนจะให้
อ่าอืม
ญาติโยมที่มาวันที่หวยออกเจ็ดสองนะที่
เออ
ให้เจ็ดสอง
เพื่อนเล่าให้ฟังเมื่อกี้
เออ
อ๋อให้
ครับ
อืม
เจ็ดสองถือ
เนาะพ่อไสว
ครับครับอืม
โอ
ให้เจ็ดส้อง
อืม
ครับครับ
เอา
อันนี้เพื่อนให้แค่นี้ครับ
ให้แค่นี้ไม่ต้องพูดมาก
<laughs> เกือบ พูดมาก
เออไม่ไม่ต้องพูดมากไม่พูดมากเอาตรงเอาไปเลย
แมนครับ ครับ
อ่า
อีหลีว่าบ่เว้าหลายอีหลีผมได้
เออบ่อะไรเอาเป็นอืมอืม
ผม ผมได้หาสิบหาวิเมื่อกี้
อืม
เกือบบ่ทันครับ
<laughs> เกือบเออ
เกือบบ่ได้
นี่นะครับเด้ออยู่ทางทางวัดนะ
อ่ารีบรีบไปซื้อเนาะเอฟ ซีเนาะ
ฟ้าวซื้อ
รีบรีบไปซื้อนะครับเด้อรีบซื้อเลย
คันได้แล้วก็ฟ้าวซื้อโค้งสุดท้ายแล้วครับของปู่ห้า
อ่า ปูหาหกครับพอไอ้ก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละครับ
อ๋อนี่เป็นวัดของปู่หาหกเล่นบ่ครับ
ปูหาหกวัดปูหาหกนี่อืม เพิ่นให้
ของปู่ห้าหก
เออ
อะไรนะมันเก้า
เอาเมื่อนี่ก็มากับทีมงานหลากหลายช่อง
เก้าหนึ่งดิ
ล่างหนึ่งเก้าครับ
สามตัว
สามตัว สองเจ็ดเก้า
เก้าหนึ่งมันอยู่
เก้าหนึ่งล่าง
หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้าล่าง เพิ่นเพิ่นบอกครับนั่นเพิ่นบอกคำเดียวเลย เอาไปเลยว่าสั่น ฮะมาได้ก่อน เดี๋ยวพอมาได้ก่อน
งวดก้อนนี่เพิ่นของหน้าเพิ่นออกยี่แปดเต็มๆเลย
โอ้ อืมเพิ่นบวงสรวงก่อนก่อนนี่เอ่อได้ยี่สิบแปดตรงๆเล่นป่ะโอ้ครับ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  อืม
สวัสดีครับคุณพ่อพ่องวดที่แล้วพ่อหมานน้ำปูบ่น้อเนี่ย
อืม เอา เอาอันนี้ครับกะนี่เด้อครับเด้อเพิ่นมืองวดที่แล้วเพิ่นได้ทั้งสองแปด ได้ทั้งแปดนี่ได้ทั้งสองเจ็ดเด้อครับเด้อ อ่างวดที่แล้วนี่ อ่าแต่เข้ามานี่เพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะครับเพิ่นก็เอิ้นว่าเพิ่นว่าปู่หาหกเนาะครับเนาะ อ่าเพิ่นก็มาได้มาตลอดครับเพิ่นให้ตลอดเพิ่นบ่หลายเด้อครับเว้า สั้นๆเลยครับไม่ต้องพูดมากว่าซั่นว่าเอาไปเลยว่าซั่นว่าสองเจ็ดเก้า อ่าล่างหนึ่งเก้าเนาะให้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อ อันอยู่ที่พอไว้กับมาเนาะ ได้ได้มาได้มาครับมีโอกาสได้มาหาปูหาหกครับ เอา อันนี้ก็ อ่าให้เน้นๆไปเลยนะครับเด้อ ไป ไปบัดนี้ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับดีงามครับ
เหมือนกันนะครับ มี ของจินดาเจ็ดพุทธะ
กินดาไหนครับ
จินดาเป็น เจจินดาพุทธะ
เจ๊ กินดาเจ๊กินดา
กินดาอีกแล้ว
เออ กินดาหลายตัวผดครับ
เดี๋ยวไปส่งพระอาจารย์เสร็จเดี๋ยวไปบ้าน
อ่า
ผักชีอะไรนะครับ
แล้วเรา
เสาเล้า
บ้านตัวเราโอเค
ตรงที่เราไปบวงสรวงมันบอก นะ
ไปเที่ยวกันไหมอาจารย์
ถ้าไปอ่ะอย่างเงี้ยเอาถ้าไปน่ะโยมโบจะมีจะมีงานทางทางไอ้ทางไอ้ เซียนน่ะให้แกไปทำเพราะที่ไม่มีคนทำเนี่ย
ที่ไหนครับที่ไหน
มันตั้งเฉยๆเนาะที่ต้นไม้เลย
ที่ไหนอาจารย์
ไอ้เมืองแสงไปทางทิศเดียวไอ้นั่นแหละไอ้แท็กซี่นั่นแหละ
ไปไหมไป ไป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 เดี๋ยวค่อยวนกลับมาส่งอาจารย์ทีเดียวแล้วผมก็ออกเลย
เออมันเพราะว่าได้ออกมาแล้วก็พาไปเลย
ไปโอเคโอเค
เพราะว่ามันวัดก็มีใครแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปผักชีก่อนเพราะว่าได้นัดเพื่อนแล้ว
ครับ เลยเลยไปเลยเนาะครับอาจารย์
เนี่ยเลยไปเลย
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปผมจำได้อยู่
ครับไปไป
ออกแค่นี้เนี่ยมันใกล้
ครับ
เดี๋ยวไปผักชีก่อนเนาะอาจารย์เนาะเสาเล้าก่อนเนาะ
ไปผักชี ไปนำทางเลย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าโยมโบ
เดี๋ยวให้ได้เวลาก่อน
ในเวลาก่อนยังไม่ยังไม่ได้ห้านาทีเหรอ
สองนาทีก็พอแล้วพี่
อืม